มากินข้าวกันครับ วันนี้ก็จะมีบุฟเฟ่ กุ้ง ไม่ใช่กุ้งเลยนะครับ ขาปู ขาปูยักษ์นะครับ ใหญ่มากเลย เนี่ยดูเลย วิธีกินหัก ดึงออกมา ดึงออกมา โอ้ ออกมาครึ่งเดียว จิ้มน้ำจิ้ม อืม ใช้มีดตัดเลยครับ มันจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะ บุฟเฟ่ต์นะครับ อาหารหลากหลายมาก แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้แหละนะครับ คิงแคปเล็กนี่นะครับ ขาหมู ไม่ใช่ขาหมู ขาปูยักษ์ครับ ขาปูยักษ์ ทุกคนจะกินแต่อันนี้แหละ เห็นเอามาเพียบเลย กินต่อครับ